เอาสวัสดีครับพี่น้อง ยังอยู่กับทีมงานสงวนพัฒนาการเกษตรครับวันนี้วกวเดิม ต่องานว่านะครับบ้านเชียงมี บนบ้านดงบนลัด นะครับ ดำสายรอสายตึง สามขั้นสี่ขั้นนะครับไปแล้วครับสองขั้น ดินไส้คือเก่าครับ สายแบก มุมสูงครับมุมสูง เต็มกองตลอดงานครับ งานเมางานเที่ยวเต็มกองตลอดครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ